สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้เขยดอยกับมาครับคุณภรรยาครับผม มื้อนี้เขยดอยสิพามากิน หมึกกระดองครับผม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ค่ะ มา
มาครับมาแซ่บนัวนำเขยดอยครับ
โอ้ย ด้วย อืม
ผักก็มีผัก ผักขาบ้านเฮาครับชะอม ผักชีลาวครับ ผักสลัดครับ ที่ขาดบ่ได้คือมะระขี้นกครับผม อืมกินกับบ่บอก
<laughs> อร่อยจนไม่อยากพูด
ผักกาดดองครับ แซ่บบ่
อืม อันนี้มากับทรงผมใหม่ค่ะ <laughs>
นี่ครับตอน พอดีคำครับ
กินหมหนวดมัน อืม
กรอบดีเนาะหนวดมัน
อืม
หนวดมันหรือหนวดปลาหมึก
หัวปลาหมึก
อืม
<laughs>
กินแล้วก็กินฮอดพี่สมซาเนาะ
ค่ะ <laughs>
เขยดอยกลับมาอยู่ดอยแล้วครับ บ่ได้อยู่นำพี่สมซาแล้วครับผม
มีพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน บอก ให้ทา แต่งหน้าหน่อย ก็เลยจัดไปให้ค่ะ
เพื่อสิได้กินครับเพิ่นแต่งหน้าอยู่ผู้เดียวเอาอยู่ว่าซั่น
<laughs> ไม่ได้แต่งนานแล้วเนาะ มีแต่ผักที่ชอบเลยไม่รู้จะกินอันไหน <laughs>
ผักชีลาวก็งามขนาดครับเบิ่ง อืม คำใหญ่โพดครับ ขอเลยเด้อ
อืม
จังใดเขยดอยก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ
แบบว่าเต็มปากเต็มคำเลย
อืม กินแต่แซ่บเนาะ ใส่ลองดู
ก็มันแซ่บมาเนาะ ผักที่โดนน้ำน่ะอร่อย
โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ อืม
นะ
ไปแล้วครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเขยดอยเนาะครับเนาะ มื้อนี้เขยดอยก็ขอลาก่อนครับผม สวัสดีครับ